คุยกันเช้านี้วันนี้พาไปที่หาดใหญ่สงขลากันนะคะ หาดใหญ่เป็นเมืองที่น้ำท่วมท่วมแบบท่วมหนัก มากๆมากถึงมากที่สุดจริงๆนะคะและแน่นอนเราทราบกันอยู่แล้วว่าหาดใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจเมืองหนึ่งเลยของพื้นที่ภาคใต้นะคะแล้วเมื่อได้รับความเสียหายขนาดนี้เนี่ยณขณะนี้หลายคนบอกโอ้มันจบแล้วล่ะ น้ำไม่ท่วมแล้วเนาะทุกอย่างก็เป็นปกติแล้ว มันไม่น่าจะใช่เนาะไปตามดูกันหน่อยดีกว่าว่าณขณะนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างวันนี้มีนัดพูดคุยกับคุณทรงพลจังศิริวัฒนธำรงนะคะประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณทรงพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กครับ
ค่ะโอ้ก่อนอื่นเลยนี่ต้องขอส่งกำลังใจไปให้พี่น้องสงขลาหาดใหญ่นะคะเผชิญกับน้ำท่วมหนักมากๆเลยใช่ไหมคะปีนี้
ใช่ครับก็ถือถือว่าเป็นน้ำท่วมที่แบบเรียกว่าเป็นมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ที่มากที่สุดเท่าที่หาดใหญ่เคยเจอมาเลยครับหนักและก็รุนแรงมากครับ
อืม ค่ะอย่างถ้าพูดถึงความสำคัญของหาดใหญ่เนาะก็หลายคนก็ทราบดีว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเยอะมากถ้าถ้าจะมองเป็นตัวเลขนี่มันมากน้อยสักแค่ไหนยังไงคะคุณทรงพลพอมีตัวเลขไหมคะ
ครับผมอธิบายคุณปุ๊กอย่างนี้นะครับให้เรามองภาพของจังหวัดสงขลาก่อน
ค่ะ
สงขลาเนี่ยเรามีเรียกว่าผลิตเป็น จี พี พี เป็นผลผลิตมวลรวมของ จังหวัดนะครับ สองแสนห้าหมื่น
ค่ะ
ล้านบาทต่อปี
ค่ะ
หาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองหลักในสงขลาครับสงขลามีสิบหกอำเภอแต่หาดใหญ่นี่เป็นเมืองหลักด้านเศรษฐกิจเรา contribute เศรษฐกิจไว้อย่างน้อย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจสงขลาเพราะฉะนั้นปีปีหนึ่งเนี่ยเราก็เป็นส่วนสำคัญเกือบแสนกว่าล้านบาทต่อปีเหมือนกัน
ค่ะ โห
นะครับ ความสำคัญของหาดใหญ่ก็เลยว่าเป็น เราเป็นทำไมถึงมีเศรษฐขนาดเศรษฐกิจที่หาดใหญ่เยอะขนาดนี้จะบอกคุณปุ๊กและท่านผู้ฟังอีกครับว่าหาดใหญ่เราเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์นะครับเรามีโรงพยาบาลศูนย์ทั้งโรงพยาบาลหาดใหญ่เองที่เป็นโรงพยาบาลศูนย์ของภาคใต้หรือมี
ค่ะ
โรงเรียนการแพทย์อย่างโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อยู่ที่
ค่ะ
อำเภอหาดใหญ่แล้วก็มีโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำอยู่นี่เราเป็นศูนย์กลางด้านการศึกษาเรามีมหาวิทยาลัยถึงห้าแห่งอยู่ในจังหวัดสงขลาและใน สองแห่งก็อยู่ที่หาดใหญ่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ค้าปลีกค้าส่งด้าน การท่องเที่ยวเราเป็นการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวข้ามแดนระหว่างมาเลเซียกับไทย
ค่ะ
มูลค่าการส่งออกสินค้าข้ามแดนไทยมาเลเซียเนี่ยสูงสุดในด่านทั้งประเทศแล้วแล้วก็
ค่ะ
ธุรกรรมหลายอย่างก็ผ่านมาจากที่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ตรงนี้แหละครับ
อืม
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เลยเป็นเหมือนชุมทางที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจมาเพราะเราเป็นหับด้านโลจิสติกส์ด้วยเราเป็นเมืองแห่ง
ค่ะ
gastronomy เราเพิ่งได้รับเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหารจากยูเนสโกมาในทั้งจังหวัดสงขลาแล้วก็ส่วนใหญ่ของอาหาร ความมีศิลปะวิทยาทานอาหารการกินก็อยู่ที่หาดใหญ่ด้วยนะครับตรงนี้ทำให้เมืองหาดใหญ่เราเนี่ยเป็นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การเป็นทั้งการค้าเศรษฐกิจการศึกษาการแพทย์การพยาบาลหรือภาคอุตสาหกรรมการค้าชายแดนรวมทุกอย่างมีความ
โอ้
diversify มีความหลากหลายมากของภาคธุรกิจอยู่ที่นี่นะครับเวลาเกิดน้ำท่วมทีหนึ่งมันกินทีเดียว
ค่ะ
โดนทุกทุกธุรกิจเลยครับมันกวาดไปหมดทั้งหมดธุรกิจ
คือคือเรียกได้ว่ามันมันแทบจะไม่เหลืออะไรเลยเนาะมันเหมือนแบบไปไปเริ่มจากศูนย์เลยก็ว่าได้แบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
คือคือก็เรียกว่าเสียหายทุกหย่อมย่าสำหรับหลายหลายคนคือเหลือแต่ตัวแล้วก็เริ่มเริ่มเหมือนกวาดทรัพย์สินเข้าไปเหลือแต่ศูนย์นับศูนย์ใหม่เลยครับเพราะว่า เงินทองของใช้เครื่องใช้ทรัพย์สมบัติที่สะสมมาโดนกวาดเรียบหมด โดยเฉพาะคนที่มีอาคารพักอาศัยชั้นเดียวชั้นครึ่งและอยู่ที่พื้นที่น้ำท่วมสูงเนี่ยน่าสงสารมากเพราะ
อืม ค่ะ
น้ำแบบพัดน้ำเที่ยวนี้คือมันไม่ได้พัดอย่างเดียวมันแช่กว่ามันจะออกได้นะครับสี่วันห้าวัน
ค่ะ
แล้วก็สูงบางจุดเนี่ยหกเจ็ดเมตรก็มีบางพื้นที่
โอ้โห สูงมากนะคะ
ลอง ในในพื้นที่ในเมืองโดยเฉลี่ยก็สามเมตรสามเมตรขึ้นนะฮะ
ค่ะ
คือ มันมันเจออย่างนี้เข้าไปแล้ว ผมคิดว่าบางทีคนที่มองว่าหาดใหญ่จบแล้วเรามองแค่ภาพน้ำหายไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เราลองมองภาพอย่างนี้ดีครับถ้าสมมติคุณเป็นคนกรุงเทพถ้าพื้นที่แถวสยามแถวสุขุมวิทอยู่ๆน้ำท่วมสูง สี่ห้า เมตรอย่างเงี้ยขึ้นมา สามสี่เมตร
อืม
จมทุกอย่างน้ำค้างอย่างเงี้ย สามสี่ วันพอน้ำลงออกไปเหลือแต่ซากโคลนซากขยะ
ค่ะ
คนจะกลับมาทำงานได้ไหม
โอ
ผู้เช่าร้านค้าร้านอาหารที่อยู่ชั้นหนึ่งชั้นใต้ดินของพารากอนจะกลับมาได้ไหม
้ ค่ะ
ใช้เวลาเท่าไหร่กลับมาแล้วเขาจะกลับมาเช่าอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
เราต้องใช้เม็ดเงินตรงไหนในการกลับมาครับเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับหาดใหญ่เลยครับ
ค่ะตอน คือตอนนี้เป็นเป็นเป็นความเสียหายเนาะทางหอการค้าเองอะเราเรามีการพูดคุยกับทางจังหวัดเองไหมคะว่าจะต้องยังไงเพราะว่าเห็นเห็นทางรัฐเองหรือแม้กระทั่งกกตเองสำนักงบการคลังอะไรต่างๆก็เปิดช่องเนาะสำหรับการที่จะเอาเงินเอาอะไรที่จะลงไปเยียวยาในพื้นที่เรามีการพูดคุยไหมคะว่ามันต้องใช้เม็ดเงินมากน้อยแค่ไหนในการไปช่วยผู้ประกอบการในการฟื้นฟู
ภาพคนทั่วไป คือเรามีทำข้อเสนอไปถึงภาครัฐมาตั้งแต่ตอนที่ท่านนายกอนุทินแล้วก็คณะรัฐมนตรีลงพื้นที่มารับฟังข้อเสนอภาคเอกชนแล้วก็มียื่นข้อเสนอภาคเอกชนเพื่อฟื้นฟูและพัฒนาเมืองหาดใหญ่แล้วก็มีคุยถึงรายละเอียดว่าเราต้องการเม็ดเงินในการช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นมาตรการ
ค่ะ ค่ะ
พักต้นพักหนี้พักดอกนะครับหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเงินกู้ซอฟท์โลนซึ่งตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาครัฐออกมาตรการมาแต่เป็นวงเงินเล็กมาก
ค่ะ ค่ะ
วงเงินวงเงินฟื้นฟูหนึ่งแสนบาท วงเงินเยียวยาหนึ่งแสนบาท เงินได้เงินจากปภเก้าพันบาท หรือ ในวงเงินกู้เนี่ยก็ลิมิตว่าถ้าสมมติจะไปกู้เพิ่มเพื่อแก้ไขเรื่องน้ำท่วมเนี่ยได้ไม่เกินหนึ่งล้านบาท
ค่ะ
ตรงนี้คือจริงๆมันไม่เพียงพอต่อขนาดธุรกิจที่มันเกิดขึ้นในหาดใหญ่เลยครับ
ค่ะ
ธุรกิจหนึ่งในธุรกิจมันมีตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ธุรกิจเล็กๆในอย่างน้อยสิ่งที่เสียหายไปเลยคือชั้นหนึ่งหน้าร้านของเขาเครื่องใช้สำนักงานอุปกรณ์ทำงานทุกอย่างคอมพิวเตอร์รถมอเตอร์ไซค์ยานบางคนยานพาหนะในทำการทำมาหากินรถกระบะ
ค่ะ
อะไรไปหมดนะครับ
อืม
เงินตรงที่ได้รับการเยียวยามันไม่เพียงพอแล้วก็ไม่เร็วด้วยมาแบบไม่ยังยังมาไม่ตอบโจทย์ไม่ตรงจุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในในกรณีพอมันมาช้าแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเอกชนต้องช่วยเหลือตัวเอง ต้อง แล้วมันก็กลายเป็นทางสองแพร่งว่าเอกชนก็ต้องคิดแล้วว่าเขาจะลงต่อหรือเขาจะหยุดแค่นี้เพราะถ้าลงต่อหมายถึงเขาต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อมา
อืม
ทำทุกอย่างกลับมาให้ได้เท่าเดิม
ค่ะ
โดยที่หนี้เก่าบางคนยังมีอยู่ด้วยซ้ำแต่ต้องไปหาหนี้ใหม่มา
ค่ะ
แล้วก็เพื่อกลับมา recover ด้วย แต่ถ้าเขามองว่าถ้าทำแล้ว เงินตรงนี้เขาไม่ไหวเขาดูไม่ได้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นเขาต้องหยุดเขาหยุดกิจการก็ไม่ทำซึ่งตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นและบางส่วนแล้วครับมันมีคนที่ไม่ไปต่อไม่อยากทำต่อ
อืม ค่ะ
หลายคนแล้วเพราะว่าไม่เห็นความชัดเจนถึงมาตรการที่ออกมาว่าจะมีกลไกการช่วยเหลือผู้ประกอบการ อย่างไรบ้างเพราะตอนนี้สิ่งที่ออกมาคือช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
แล้วก็ ผู้ผู้ประกอบการรายย่อยเป็นหลักแต่เป็นพวกรายเล็กรายกลางรายใหญ่เนี่ยไม่เห็นมาตรการไหนที่ออกมารองรับเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ
ค่ะ คือไม่แน่ใจว่าตอนนี้สถานการณ์ในหาดใหญ่เราเราได้เห็นภาพเนอะก็คือปุ๊กเองก็ตามแต่ภาพข่าวเนาะคุณเอ่อทรงพลว่าโอ้ตอนนี้ เคลียร์พื้นที่ตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าที่เห็นชัดเลยคือขยะอยู่ทั่วเมืองเลยตอนนี้มันมีพื้นที่ตรงไหนที่มันแบบเคลียร์ได้แบบเป็นเป็นโซนโซนได้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างกลับมาเริ่มดำเนินการแล้วมีบ้างไหมคะหรือว่ามันยังไม่ได้แบบ
คือคือผมอัปเดตอย่างนี้ครับว่าขยะภาพรวมตอนนี้เคลียร์ไปเยอะเกิน
ค่ะ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับไม่ใช่ว่าภาพรวมคือยังไม่เคลียร์คือ
ค่ะ ค่ะ
ถนนเมนถนนหลักเนี่ยทั้งเทศบาลทั้งอบจ
ค่ะ
ทั้งทหารมณฑลทหารบกสี่สิบสองหรือกองพันทหาร พัฒนาเนี่ยที่ลงมาช่วยเคลียร์แบ่งเขตกัน
ค่ะ
เริ่มเคลียร์พื้นที่ไปจนตอนนี้เหลืออยู่แค่ของอบจและเทศบาลนครหาดใหญ่กำลังเก็บกวาดขยะในพื้นที่ต่างๆเขามีเป้าหมายว่าจะทำให้เสร็จแล้วก็เป็น Big Cleaning Day วันที่สิบเก้านี้ครับ ก็คือตอนนี้ภาพรวมขยะในเมืองเนี่ยมันจะหายไปเกือบหมดแล้วไอ้ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือในซอกในซอยเนี่ยต้องเร่งเก็บซึ่งเขาก็แบ่งทีมเก็บกันอยู่แล้วก็
อืมก็คือวันนี้ ค่ะ ค่ะ
เก็บเสร็จตอนนี้บ่อขยะที่เคยเป็นภาพข่าวใหญ่กลางเมืองก็เคลียร์ออกหมดแล้วตรงนั้นเขาก็ไปพักที่ใหม่แทนแล้วก็ระหว่างไปพักที่ใหม่ที่บางหักก็มีการขนย้ายไปที่บ่อที่โรงกำจัดขยะที่เกาะแต้วตรงนั้นก็มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ภาพของ การที่เมืองเปิดไม่ได้เพราะขยะตอนนี้ไม่ใช่แล้วแต่
อืม
โอเคเรื่อง สุขภาวะหรือเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรต่างๆมันยังมีไหมยังมีอยู่หรือความไม่สวยงามของเมืองหลังน้ำท่วมยังเป็นไหมยังเป็นอยู่แต่มันดีขึ้นกว่าภาพก่อนหน้านี้แต่สิ่งที่ตอนนี้เกิดขึ้นคือร้านค้าแต่ละร้านค้าคนที่อยู่ในเมืองที่เขาโดนน้ำท่วมเนี่ยเขาจะกลับมาได้ไหมเนี่ยคือคำถาม
ค่ะ ค่ะ เนาะดังนั้นปัญหาตอนนี้ที่ที่คุณทรงพลได้รับมาเนาะจากทางผู้ประกอบการก็ดีจากทางที่เห็นเองก็ดี
ครับ
สิ่งที่อยากจะสะท้อนอยากจะนำเสนอไปถึงรัฐบาลหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อให้หาดใหญ่ให้สงขลา กลับมายืนได้ กลับมาตั้งตัวได้ กลับมาเป็นเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจได้เนี่ย มันควรจะต้องเดินหน้าไปในแนวทางไหนยังไงคะ
ผมว่าต้องเดินหน้าไปในเรื่องของความรวดเร็วในการออกมาตรการนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราต้องการเม็ดเงินวงเงินกู้ที่เราเรียกว่าซอฟท์โลนในขยายวงเงินถึง สี่สิบ ล้านบาท แล้วก็ขึ้นกับการที่หน่วยงานแบงก์ประเมินขนาดกิจการ แต่วงเงินไม่ควรจะ limit แค่หนึ่งล้านบาท แต่ต้องขยายวงเงินไป
ค่ะ
แล้วก็ให้อัตราดอกเบี้ยที่ทำให้คนสามารถกลับมาได้ เช่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในช่วง หก เดือนแรก
อืม
และหลังจากนั้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดระยะเวลา ห้า ปี เหมือนตอนที่สามจังหวัดชายแดนเคย
ค่ะ
ได้รับเหตุความมั่นคง แล้วเขาก็ฟื้นกลับมาได้ด้วยมาตรการแบบนี้นะครับทำให้ผู้ประกอบการไม่ย้ายหนีออกไป หาดใหญ่เรามีผู้ประกอบการเยอะ ถ้าเราช้าเราไม่มีความชัดเจนในมาตรการเนี่ย คนก็จะตัดสินใจไม่ได้ และบางคนก็รู้สึกว่าไม่ไปต่อ พอไม่ไปต่อหรือไปหาทางไปต่อที่เมืองอื่นแทน
ค่ะ
เราเสียโอกาสครับ เมืองหาดใหญ่จึงเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของภาคใต้อยู่แล้ว ก็คิดว่ามาตรการที่ภาครัฐได้รับข้อเสนอภาคเอกชนไปผมมีเสนอไปเยอะครับเมื่อกี้เรื่องของพักต้นพักดอกเรื่องซอฟท์โลนจริงๆเราสนับสนุนขอว่าให้รัฐบาลช่วยดูแลเรื่องค่าจ้างของพนักงานที่บริษัทแต่บริษัทส่งเข้าประกันสังคมไปช่วยซับซิไดซ์ค่าจ้างตรงนี้ให้ก่อนอย่างน้อยสามเดือนได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่บริษัทยังเปิดร้านไม่ได้ยังต้องฟื้นฟูรีโนเวทหน้าร้านกันอยู่อย่างเงี้ยรายได้ไม่มีมีแต่รายจ่ายแต่เขาก็ไม่อยาก lay off พนักงานเขายังอยากดูแลพนักงานแต่ถ้าเขาดูแลด้วยตัวเขาคนเดียวโดยที่ไม่มีกำลังช่วยเนี่ยเขาจะดูแลได้ไม่นาน
ค่ะ
หรือดูแลได้ไม่ครบถ้าภาครัฐยื่นมือเข้ามาเนี่ยก็จะแบ่งเบาภาระผู้ประกอบการตรงนี้ได้รวมถึงผมมีข้อเสนอว่าเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินที่ภาครัฐรู้อยู่แล้วว่าเอกชนโดนน้ำท่วมเที่ยวนี้มันเสียหายไปอย่างเช่นร้านอาหารหาดใหญ่มีเยอะพวกชุดครัวตู้แช่อุปกรณ์ทำครัวพวกคอมพิวเตอร์อุปกรณ์สำนักงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆจัดคาราวานมาทำรายการส่วนลดพิเศษให้กับเหตุการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ได้ไหมที่ทำให้คนหาดใหญ่สามารถฟื้นตัวขึ้นมาจากราคาที่มันช่วยเหลือผู้ประกอบการหรือคนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมว่ามันทำอะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นกับความเร็วเพราะยิ่งเราช้าเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยคนก็จะยิ่งหมดใจถอดใจอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญคือตอนนี้คนของเราบอบช้ำ
ค่ะ
เรื่องของการยกเว้นค่าน้ำค่าไฟให้เขาสักสองสามเดือนยกเว้นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่หาดใหญ่ให้หน่อยไม่ไม่งั้นน่ะตอนนี้เราทำงานมารายได้เราไม่รู้จะกลับมาเท่าเดิมได้ยังไงด้วยซ้ำเมืองเป็นอย่างนี้ครับต้อง recovery กลับมากลับมาก็ไม่เท่าเดิมเราไม่รู้ว่าเราลงเงินไปแล้วจะมีดีมานด์กลับมาที่เดิมไหมแต่ถ้าคนที่จะไปต่อเข้าไปต่ออยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าภาครัฐอยากให้คนลุกขึ้นมาทำอะไรอยากให้เมืองนี้ยังขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อยู่มันต้องมีเม็ดเงินหรือมันมีต้องมาตรการที่ส่งเสริมเข้ามาเป็นกำลังใจให้คนรวมไปถึงมาตรการการป้องกันน้ำท่วมที่เป็นรูปธรรมให้คนจับต้องได้ว่าภาครัฐมีความจริงใจที่จะลงมาแก้ปัญหาน้ำท่วมไม่เกิดขึ้นอีกเรื่องเตือนภัยก็ควรจะ บูรณาการใหม่แต่เรื่องที่จะทำให้เห็นว่าระดับน้ำปริมาณน้ำขนาดนี้จะช่วยทำยังไงให้มันไม่เข้ามาท่วมซ้ำสองไม่งั้นถ้าคุณให้คนไปรีโนเวทปรับปรุงร้านรับรองอีกสองปีผมไม่รับประกันนะท่วมอีกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีใครกล้าลงอะครับมันไม่มีใครลง
เออ
ลงทุนไประยะเวลาคืนทุนมันไม่ใช่ปีสองปีนะเวลาลงทุนธุรกิจลงนู่นลงนี่ไป
ค่ะ
มันใช้เวลามากกว่านั้นแล้วอยู่ๆน้ำพัดไปทุกครั้งอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ไหวกัน
ค่ะอย่างอย่างวันนี้
ภาครัฐ มันต้องแก้ปัญหาตรงนี้ครับ
อย่างวันนี้เองอย่างเห็นเมื่อวานนี้ที่หาดใหญ่ขึ้นธงเหลืองนะคะวันนี้หาดใหญ่ฝนยังตกอยู่ไหมคะ
อืม ตอนนี้ปรับเป็นธงเขียวตอนค่ำแล้วครับแล้วก็ตอนเช้ายังมีฝนปล่อยๆแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มซาซาแล้วก็หยุดไปบางพื้นที่แล้วครับ
อ๋อ อืมอย่างอย่างตัวคุณทรงพลเองคาดการณ์นะคะถ้าสมมตินะ เอ่อประเด็นต่างๆข้อเสนอต่างๆได้รับการตอบรับเนาะจากจากทางภาครัฐซึ่งตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาสามารถอนุมัติได้มากน้อยแค่ไหนในความเป็นรักษาการเนาะเราเราคาดหวังว่านะ
ใช่
เร็วที่สุดที่หาดใหญ่จะกลับมาเนี่ยมันจะใช้เวลานานไหมคะ
คือผมคิดว่าไม่เกินสามเดือนถ้ามันมีความชัดเจนเนี่ยผมว่าคนจะรีบลุกขึ้นมาทำอะไรหาดใหญ่ภาพของการ recovery เนี่ยจะกลับมาแต่ถามว่ากลับมาได้เต็มร้อยเหมือนเมื่อก่อนไหมผมว่าไม่เต็มนะเพราะมันจะมีหลายธุรกิจที่กลับมาไม่ได้แล้วก็บางคนก็ตัดสินใจจะไม่กลับจะมีอย่างนั้นแต่ประมาณสามเดือนเนี่ยมันน่าจะเห็นภาพที่ดีขึ้นแล้วว่าหาดใหญ่เริ่มกลับมาเป็นเมืองเริ่มกลับมามีการค้าขายเกิดขึ้นแต่ถ้าไม่มีการช่วยเหลืออะไรเลยผมว่าไม่แน่ใจว่าหลังสามเดือนก็ยังไม่พอครับบางคนก็อาจจะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปทำตามกำลังทรัพย์ที่มีตามสภาพตัวเองที่มีขนาดธุรกิจอาจจะเล็กลงอาจจะต้องลดขนาดพนักงานลงมันก็จะเป็นไปตามกลไกธรรมชาติแล้วว่าใครมีทุนมากทุนน้อยใครพร้อมจะไปต่อนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งตรงนี้ผมว่าอย่างอย่างเร็วนี่คือสามเดือนน่าจะเห็นผลแต่จริงๆในในทีมการภาคเอกชนที่เราคุยกันเนี่ยเราตั้งหมุดหมายไว้ตรุษจีนนี่แหละครับว่าจะทำให้เมืองหาดใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราได้คุยกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วในระหว่างนี้ตั้งแต่วันที่
ค่ะ อืม
ยี่สิบ เป็นต้นไปเราจะมีโครงการหาดใหญ่ Rise Up จะมาลุกขึ้นมาปัดกวาดบ้านเมืองเราอาสาสมัครจาก
ค่ะ
ที่เรารวบรวมจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และเครือข่ายมูลนิธิกระจกเงาที่รวบรวมมาไปเคลียร์ความสะอาดทุกพื้นที่ที่เป็นขยะชิ้นที่ต้องใช้มือเก็บอย่างเงี้ยฮะหลังจากนั้นก็จะเลยมาแต่งแต้มสีสันในธีมว่าการคืนสร้างสรรค์กลางวันสร้างเมือง
ค่ะ
กลางคืนเราจะมีการ
ค่ะ
เล่น lighting เข้าตามตึกให้กำลังใจพื้นที่คนในพื้นที่ให้เขาส่งกำลังใจให้กันแล้วก็มีบินโดรนมีอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนกื
อ ม
ลางวันก็มาทำบูรณะทางเท้าปลูกต้นไม้ทำทางม้าลายใหม่ด้วยศิลปินมาทำแล้วหลังจากนั้นจะร้านค้าผู้ประกอบการมาออกบูธ
ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่ผู้ประกอบการที่ออกหน้าร้านไม่ได้แต่มีพื้นที่ให้เขามาขายแทนอะไรแบบนั้นเราก็จะพยายามฟื้นเมืองของเราภาคเอกชนเราไม่รอครับเราก็ทำของเราแต่ว่ากำลังเรามันมีจำกัด
อืม ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าเป็นการผลักดันบูรณาการมาจากภาครัฐเพราะว่าเรื่อง เหล่านี้บางอย่างมันเป็นเรื่องของรัฐที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานความเป็นอยู่ประชาชน
ค่ะ
นะครับตรงนี้ถ้ารัฐ เติมเม็ดเงินอัดฉีดเม็ดเงินลงมาผมว่าหาดใหญ่ไปต่อได้
ได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณทรงพลมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ได้ครับขอบคุณคุณปุ๊กและผู้ฟังนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณทรงพลจังสิริวัฒนธำรงนะคะ ประธานหอการค้า จังหวัดสงขลา บางทีการรอภาครัฐอย่างเดียวอ่ะ มันไม่ได้เนาะ คุณผู้ฟังมันอาจจะช้า ภาคเอกชนเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะ เขาก็ขยับขับเคลื่อนนะคะ อะไรทำได้ อะไรช่วยกันได้ ทำนะคะ มันก็น่าที่จะทำให้ เมืองเดินได้ในระดับหนึ่ง หาดใหญ่นี่ไปบ่อยมากนะคะ คุณผู้ฟัง ไปถ่ายรายการ ไปทำงาน ของกินอร่อยมาก แล้วพอเห็นภาพน้ำท่วมเนาะโห รู้สึก ตกใจ ที่ท่วมแบบท่วมเยอะ และยิ่งพอไปเจอพี่ๆน้องๆที่เป็นเป็นเพื่อนกันรู้จักกัน เผชิญชีวิต แบบนั้นเนี่ย โอ้โห ประเด็นหนึ่งที่คุณทรงพลพูดนะ แล้วน้องที่รู้จักกันน่ะก็พูด คือเมื่อวานเนี้ยที่อย่างที่บอกว่าหาดใหญ่อะธงเหลืองนะคะ น้องคนนี้ก็เลยบอกว่าจะยังไงดี จะจะแบบ อพยพไหมหรือจะยังไง แต่สิ่งแรกที่ทำเลยวิ่งพุ่งไปโรงเรียนไปรับลูก โอ้โหพ่อแม่โกลาหลกันมากนะคะ พอธงเหลือง และในท้ายที่สุดเนี่ย คือเขาก็บอกว่า เออ ชีวิตมันเหมือนอยู่บนความหวาดระแวงอะ ไม่รู้ว่ามันจะท่วมอีกเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ก็ทุกคนวันนี้เหมือนไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเนาะ ถ้าจะทำก็รู้สึกเออเอาแค่นี้พอไม่ต้องไปให้มันใหญ่โตอะไรมาก เพราะว่าใหญ่โตมาก เดี๋ยวน้ำมันก็ท่วมอีก ดังนั้นภาครัฐเองนะคะ ที่เป็นหน่วยงานใหญ่ๆเนี่ย คงต้องไปดูแล้วว่าเราจะรับมือการบริหารจัดการน้ำอย่างไร อันนี้ไม่ใช่แค่หาดใหญ่นะคุณผู้ฟัง รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย เราเป็นเมืองที่อยู่กับน้ำ อย่างเนี้ยเส้นสมุทรสาคร เส้นพระสมุทรเจดีย์ที่เวลาน้ำขึ้นทุกครั้ง น้ำจะมาท่วมถนนตลอดเลยนะคะ เส้นพระรามสองที่เราเคยเห็นเนาะ รถวิ่งไม่ได้ เราจะทำยังไงที่น้ำจะไม่ท่วม ไปดูงานที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ประเทศที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล แต่น้ำเขาไม่เคยท่วมเลย เขาเคยละเลยปัญหาเรื่องน้ำท่วม จนในท้ายที่สุดความเสียหายมันยิ่งใหญ่มาก จนเขาอะ ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาระบบน้ำอย่างจริงจัง และให้เม็ดเงินตรงนั้นเยอะมาก โดยไม่มีการโกงกินนะ แต่เพื่อประเทศอยู่รอดและไปต่อได้ ประเทศไทยก็น่าจะถึงเวลาที่จะต้องมาจริงจังกับการบริหารจัดการน้ำแล้วนะคะ